Hi hi Xin chào สวัสดีนะคะเพื่อนสำหรับคลิปนี้เปรี้ยวพาเพื่อนมาที่สวนสนุกที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ ที่เวียดนามอยู่ที่ญาจางซึ่งอยู่ในเกาะ Vinpearl Land นั่นเองนะคะ พร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่พร้อมเลย ไหวไหม อันนี้คือการเล่นเครื่องเล่นครั้งแรกของเพื่อนนะคะ อี พี นี้บอกเลยว่าสนุกสนานแน่นอนย้อนวัยเด็กอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวตามไปดูเลยจ้า เพราะว่าอ่ะการที่เรามาลืมบอกนะคะ การเดินทางมาที่นี่เนื่องจากสวนสนุกนี้มันเป็นเกาะเนาะเราสามารถเดินทางได้สองวิธีด้วยกัน
นะคะ วิธีที่หนึ่งก็คือการนั่งเรือนะคะ ส่วนวิธีที่สองคือวิธีการนั่งกระเช้ามาแต่ด้วยความตั้งใจแรกของเราตอนแรกจะนั่งกระเช้ามา
แต่กระเช้าปิดปรับปรุงเพื่อนๆเสียดายมาก นี่ตรงนี้นะคะ อยากมาถ่ายรูปสวยๆบนกระเช้าเนาะข้ามทะเล แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรานั่งเรือมาก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งเดี๋ยวเพื่อนๆพาไปดูกันเลยค่ะแล้วเราก็คือเดินอยู่กลางแดดท้าแดดไปเลยจ้า <laughs> แล้วคือฝั่งทางนู้นน่ะทะเลก็สวยนะดูดิ มองเห็นเปล่า ทะเลสวยมาก โอเคเข้าไปกันเลยค่ะ ไปทางนี้นะคะ อุ้ยท้องฟ้าคือสวยมาก ซินเจ้า เขาก็จะมีแมปให้เราดูนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีโซนที่กำลังทำด้วยนะ นี่เลย เดี๋ยวเราแบบวนซ้ายไปเรื่อยๆนะคะ ตามนี้เลยเนาะ เพื่อนๆเขาก็จะมีแอปพลิเคชันด้วยนะคะ เราก็สามารถโหลดได้เลยนี่เลย เพื่อนๆอากาศคือร้อนมาก แล้วเรามาวันธรรมดาคนน้อยมากๆเลยนะคะ ดีเลย <laughs> ดีเลยหรือเปล่า <laughs> มาค่ะเพื่อนๆ เราก็มาเจอกับเครื่องเล่นนี้ Xin chào โอเค thank you ว้าว ไปดูกันว่า จะเป็นเครื่องเล่นที่เป็นแบบแบบไหน ลุ้นมาไม่ได้ดูรีวิวมาก่อนเลยนะคะเพื่อนๆอู้อ่าซินเดอเรลล่าไหมอุ้ยเขาทำดีนะ อลังการเลยอ่ะอุ้ยเดี๋ยวเราจะเปิดเข้าไปนะคะ ว้าวนี่ เอออ๋อ ก็จะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆ ไปค่ะ เปียกไหมอะแม่ ลืมเอาเสื้อกันฝนมาด้วย ไปแล้วค่ะ ไปแล้วเพื่อนๆ มาค่ะ ต้องมีเดินขึ้นบันไดด้วยนะคะ ไปอีกชั้น เพราะว่าที่นี่เขาเป็นภูเขานะคะเพื่อนๆ เดินมานิดหน่อยก็จะมีบันไดเลื่อนให้นะคะ เหมาะกับวัยสิบห้าหยกหยกสิบหกหย่อนหย่อนแบบเรามาก <laughs> ขึ้นบันไดมาชั้นแรกก็จะเจอแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราขึ้นบันไดต่อจ้า ว้าว ตอนนี้เราขึ้นมาถึงชั้นบนสุดแล้วนะคะ ขึ้นบันไดเลื่อนมาทั้งหมดสามต่อ โอ้ยเพื่อนๆแล้วดูตรงนี้ สวยมาก เสียงห้าเสียงสิบ เพื่อนๆ ตอนนี้เราเดินถึงสวนฟลามิงโก้แล้วนะคะ นี่เลยตัวเป็นๆเลย สำหรับพ่อพ่อแม่แม่นะคะ ที่พาแบบลูกๆมา มาที่นี่คือจัดว่าครบเลยประหนึ่งว่าได้เที่ยวทั้งซาฟารีได้เที่ยวทั้งดรีมเวิลด์นะคะ เพราะว่ามีทั้งโซนสัตว์แล้วก็โซนเครื่องเล่นนะเพื่อนๆ เพื่อนๆ แล้วก็ในแอปนะคะ มันจะมีเวลาเปิดปิดของเครื่องเล่นแต่ละเครื่องเล่นด้วยนะคะ นี่เลย และในแอปก็จะบอกด้วยนะคะ ว่าเรายืนอยู่จุดไหนเพื่อที่ให้เราสามารถเดินไปที่เครื่องเล่นได้ถูกนะคะ เพื่อนๆ ดีมากเลยอะเพื่อนๆค่ะ คือที่เนี่ยมันกว้างมากๆ กว้างจริงๆนะ
คือถ้าเทียบกับ Universal Singapore อ่าที่นี่ประมาณ หก เท่าของ Universal หรืออาจจะใหญ่กว่านั้นก็ได้เพราะมันใหญ่มากจริงๆ อาจจะเดินไม่ทั่วนะคะ แล้วก็เขามีรถน่ะ
บริการสามารถพาเราขับรอบสวนสนุกรอบเกาะนี้ได้เลยนะคะ และพอเราเดินตรงมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเจอกับตรงนี้เลย ก็จะเป็นโซนเครื่องเล่นนะคะ เพื่อนๆ เครื่องเล่นหวาดเสียวเริ่มมาละ หลังจากตรงประตูใหญ่เมื่อกี้นะคะ คือทางเข้าของโรงแรมเราก็จะมาเจอเครื่องเล่นนี้เลย ซึ่งเครื่องเล่นนี้เป็นเครื่องเล่นที่เบี้ยวอยากมามากเลยนะ แล้วก็ด้านซ้ายจะเป็นรถไฟคุณปู่ แต่บอกเลยว่าไม่คุณปู่แน่นอน <laughs> หวาดเสียวอยู่นะเห็นเมื่อกี้นี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นเครื่องนี้กัน ฮัลโหล ถึงตาของเราแล้วค่ะ ว้าว ขึ้นแล้วค่ะ อาการเป็นยังไงคะ ฮะ ไหวไหม อันนี้คือการเล่นเครื่องเล่นครั้งแรกของเพื่อนนะคะ ไปค่ะ ไปที่เครื่องเล่นต่อไปนะคะ My Adventure นะคะ ว้าว ก็จะเป็นแบบถ้ำๆเนาะ นี่ เป็นรถไฟไม้นะคะ อันนี้คือเขาให้ร้อยสิบขึ้นไปถึงเล่นได้หรือเปล่า ไม่นั่นไม่มั่นใจนะคะ พร้อมแล้วค่ะเพื่อนๆ ไม่พร้อมเลย คุณป้า ไม่ไหวแล้ว ไปแล้วไปแล้ว โอเคไหมคะ โอเคไหมจ้าอันนี้ ดีกว่านิดนึง อันนี้มันไม่หมุนติ้วติ้ว มาค่ะ เจอเลย อันนี้เราต้องแบบนอนคว่ำนะคะทุกคน โอเค จะเริ่มแล้วค่ะ อันนี้เราต้องนอนท่านี้เป็นซูเปอร์แมน ภาษาที่บ้านเรียกนอนเมบนะคะ ไปแล้วค่ะมา เป็นซูเปอร์แมนจ้า โอเค เครื่องเล่นนี้ก็คือปะหนึ่งนอนอาบแดด ชิวๆเลยนะคะ <laughs> ดีมากเลยเครื่องเล่นมันจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปต่อเลย นี่ ไปต่อที่เครื่องเล่นนี้นะคะ ฮัลโหล พร้อมค่ะวู้ นี่นะคะเพื่อนๆ เครื่องเล่นเนี้ยไม่ค่อยไม่ค่อยเสียวขนาดนั้น เพราะว่าเราที่ไปเล่นที่เกนติ้งไฮแลนด์ที่มาเลเซียเนาะ อันนั้นคือกรี๊ดจนแบบเสียงแหบ อันเนี้ยเด็กเล่นได้นะ เล่นได้ สำหรับชิงช้าสวรรค์นะคะ ก็จะเปิดบ่ายสองถึงหนึ่งทุ่ม แล้วก็เขาจะมีโชว์น้ำพุด้วยนะเพื่อนๆ นี่เลย ทุ่มหนึ่งนะคะ โชว์สิบห้านาที แล้วก็จะมีโชว์นี้โชว์ไฟอยู่หน้าปราสาท ทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มสิบห้านะคะ และนี่นะคะเราก็มาถึงตรงดินแดนแห่ง zipline และ coaster แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆเดินเข้ามา ตอนแรกเลี้ยวขวามาก็จะเจอเลยนะ เดี๋ยวเราไปต่อคิวกัน มาถึงแล้วนะคะ เขาเรียกว่า Alpine Coaster นะคะเพื่อนๆ นี่ เข้าไปกันเลย ว้าว ไปเลยไปเลย ไปแล้วค่ะ เพื่อนๆสนุกมาก <laughs> จังหวะเหวี่ยงเนาะ แต่ว่าเขาก็มี safety เขามีแบบตาข่ายอยู่นะคะ เพื่อนๆ ดีอ่ะ อยากเล่นอีกรอบนะคะ สนุกอ่ะ แล้วเขาไม่ให้ถ่ายคลิป เพราะว่าอาจจะมาระวังระมัดระวังความปลอดภัย เออ เพราะว่าเราต้องใช้มือในการเบรกในการนี่นะคะ มาต่อค่ะ เดี๋ยวเราเข้าเครื่องเล่นนี้ เหมือนจะเป็น โฟร์ ดี หรือเปล่า อ๋อ มันเป็น มันเป็นเครื่องเล่นแบบในร่มเพื่อนๆ อันนี้โซนนี้เป็นโซนเครื่องเล่นในร่ม เด็กๆน่าจะชอบนะ เราก็ชอบเพราะว่าเรายังเด็กอยู่ <laughs> ไปค่ะเพื่อนๆ นี่เลย เพื่อนมันเหมือนจะไม่มีอะไร แต่คือตาเรามันเห็นนะเนาะ เหมือนพาแบบไปกำแพงเมืองจีนแล้วปั่นจักรยานไวมาก <laughs> ใจวูบเลยอะ ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารที่อยู่ในสวนสนุกนะคะ เพื่อนๆเขาก็จะเป็นแบบเมนูข้าวไก่ทอดข้าวหมูกรอบอะไรเงี้ย นี่ ข้าวไก่ทอดจานละแสน แต่ว่าชิ้นใหญ่นะ อ่ะเทียบกับ กำปั้นเทียบกับมือใหญ่กว่ากำปั้นอยู่เด้อ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ Underwater World นะคะเพื่อนๆ ก็จะเปิดตั้งแต่ เก้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะคะ ไปดูกันเลย ถ้าเป็นนางเงือกก็จะมีโชว์ตอน สิบเอ็ดโมงถึง สิบเอ็ดโมงสิบ แล้วก็บ่ายสามถึงบ่ายสามสิบนะคะ อยู่ตรงตู้นี้เลย พาเพื่อนๆมาดูในโซนสวนน้ำกันบ้างนะคะ นี่ สำหรับสไลเดอร์นะคะ มีหลายจุดเลยนะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดนะคะ น้องกำลังจะไปเล่นเลย ว้าว นี่เลยมีทั้งหมดสี่ลู่สี่รางนะคะ แล้วก็ตรงสไลเดอร์ตรงเนี้ย สามารถเดินลงหาดได้เลยนะ โอ้ ตรงเนี้ยทรายสวยเลยนะ อ๋อเขาอารมณ์เป็นสวนน้ำแบบนี้ด้วย เออ ตรงเนี้ยทรายละเอียดนะ นี่ให้ดูทราย ทรายละเอียดกว่าบนฝั่งเยอะเลย ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำพุนะคะ เด็กๆน่าจะชอบนะคะ ตรงนี้ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเล่นเครื่องเล่นท้ายสุดของวันนี้ที่เราจะไปเล่นกันนะคะเพื่อนๆ นั่นก็คือ Skywell ชิงช้าสวรรค์ อันยักษ์ๆเลยที่เรามองเห็นตั้งแต่ตอนที่เราอยู่บนฝั่งนะคะ ไปค่ะ นี่เลย ใหญ่เบ้อเริ่ม แล้วก็เป็นสีเรนโบว์นะคะ มาแล้วค่ะ นี่เราได้ตู้นี้นะคะ วิน่ารักมาก เขาเช็ดตู้ให้เราก่อนด้วยอ่ะเพื่อนๆ โอเคกัมเมิน กระเช้าก็จะไม่หยุดนะคะ เขาจะขยับไปเรื่อยๆ ว้าว ไปดูวิวจากมุมสูงๆกันบ้างนะคะ นี่ประมาณห้าโมงกว่าๆเขาก็จะเริ่มเปิดไฟแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ เพราะว่าที่ยาจางอ่ะพระอาทิตย์ตกตก <laughs> ตกดิน พระอาทิตย์ตกดินประมาณห้าโมงครึ่งนะ เห็นไหมบรรยากาศตอนนี้ก็คือเริ่มครึ้มนะคะ จะมืดแล้วอ่ะ แล้วก็ตอนเช้าพระอาทิตย์ขึ้นประมาณตีห้าครึ่ง ขึ้นไวกว่าบ้านเราอีกนะคะ แล้วก็ตกไวด้วยนะคะ เพื่อนๆเปิดไฟแล้วก็คือสวยมากเหมือนตอนกลางวันเลย สวยมากดู สวยอีกแบบนึง เพื่อนๆจริงๆแล้วประมาณทุ่มครึ่งนะคะ เขาจะมีโชว์ไฟอยู่ตรงนี้ด้วยนะ โชว์ไฟอยู่หน้าปราสาทแบบอลังการเลย แต่ว่าตอนเนี้ยหกโมงเราต้องรออีกตั้งชั่วโมงกว่า ก็เลยคิดว่ากะจะไม่รอนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปแต่ละแต่แต่กันในเมืองดีกว่าเนาะ มาค่ะ ไปออกกันเลย โอเค bye bye VinWonders ญาจาง สวยอะ